กู้หลิน เสี่ยวปายคือคนรักของนายงั้นเหรอ ทำไมฉันไม่รู้เลยว่านายมีแฟนแล้ว รู้จักหาประเด็นคุยนี่ ให้ผมเดา พี่คงไม่ได้คิดอยากจะถามผมว่าไปรู้จักกับเขาได้ยังไงหรอกใช่ไหม คิดไม่ถึงเลยว่าคนที่เย็นชาและความรู้สึกอย่างคุณชายกูจะสนใจเรื่องของคนอื่น คงจะค้นพบแล้วว่าเส้นทางในการทำให้พี่เนี่ยนานกลับมามันยาวไกลใช่ไหม ฉันไม่ค่อยได้คุยกับนายส่วนตัวเท่าไหร่ ก็แค่หาเรื่องคุยไปงั้นแหละ จะได้ไม่อึดอัด พี่ไม่รู้จะคุยอะไรแล้วอยู่ดีๆ หาเรื่องคุยมันอึดอัดกว่าอีก ถ้าพี่ยังไม่ซื่อสัตย์เหมือนเคย ผมว่ายังไงชาตินี้ก็คงง้อพี่เนี่ยนานให้กลับมาไม่ได้ มันร้ายแรงขนาดนั้นเลยเหรอ เนี่ยนานบอกว่าจะเป็นเพื่อนกับเราแล้ว พี่คิดว่าแค่ชอบเปียโน แค่ซ่อมเปียโนให้ดอกไม้ที่เขาชอบไม่กี่ดอก พี่เนี่ยนานก็จะยกโทษให้พี่ได้แล้วงั้นเหรอ บนโลกนี้ไม่มีอะไรง่ายขนาดนั้น ความเจ็บปวดที่พี่เนี่ยนานเคยได้รับไม่สามารถชดเชยได้ด้วยลูกอมแค่ไม่กี่เม็ดหรอกนะ ฉัน ฉันรู้ เออ ลองนึกดูให้ดี พี่เนี่ยนานเขาตกหลุมรักพี่ได้ยังไง เขารักพี่ที่ไหนกันแน่ ถ้าพี่ไม่เข้าใจเรื่องนี้ พี่ก็ไม่มีทางจะทำให้พี่เนี่ยนานกลับมาได้ กู้หลิน มีอะไรจะสั่งอีกล่ะ หลังจบเรื่องของฉีเย่ฉันจะไปจากกูซื่อแล้ว ฮะ หมายความว่าไง ยังจำที่ฉันเคยพูดกับนายก่อนหน้านี้ได้ไหม ฉันบอกว่าการได้เป็นลูกชายของแม่ไม่ใช่เรื่องน่ายินดี ไม่ว่าจะเป็นฉันหรือนายเราต่างมีชีวิตอยู่ เป็นได้แค่หุ่นเชิดที่มีเป็นเครื่องมือของกูซื่อเท่านั้น ฉันรู้ว่าสิ่งที่นายต้องการมาตลอดไม่ใช่อำนาจของกูซือ เราต่างต้องการความเมตตาจากครอบครัว แต่กลับไม่สามารถขอได้ นายบอกให้ฉันคิดให้ดีว่าเนี่ยนานรักฉันที่ตรงไหน ฉันกำลังคิดว่าถ้าฉันไปจากกูซือ บางทีฉันอาจจะรู้ได้ ที่แท้นายก็รู้ทั้งหมด ได้ ผมจะสนับสนุนพี่เองพี่ชาย คืนนี้เป็น World Tour ครั้งแรกของ ดับเบิลยู อี ในเวลานี้วันนี้นานกำลังรอพ่ออยู่ที่ประตูข้างหอแสดงคอนเสิร์ต ตัวจริง หล่อแล้วก็อ่อนโยนมากเลยล่ะค่ะ จะรอชมการแสดงนะคะ ขอบคุณนะครับ ที่มาคอนเสิร์ตของผมวันนี้ ฉันจะ support คุณตลอดไปค่ะ ขอบคุณนะคะ mini heart love you เอ๊ะ นี่มัน นักเปียโนเหวินผู้ยิ่งใหญ่ไม่ใช่เหรอ เฉินลั่วอัน ดาราดังมายืนอยู่ตรงนี้ ไม่กลัวโดนปาปารัสซี่ถ่ายรูปเหรอ เอ๊ะ ถังซัวที่คอยตามจีบนายไปไหนแล้วล่ะ ทำไมไม่อยู่ด้วยกัน อ๋อ สำนึกแล้ว อ๋อ นึกออกแล้ว เนื้อหาข่าวของเมื่อหลายวันก่อนคืออะไรนะ ห่วงโซ่ทุนของฉีเย่พังทลาย หมอนั่นคงไม่มีเวลามาอยู่ด้วย มีอะไรจะพูดอีกไหม ด้านหนึ่งก็กิ๊กกับถางซัวอีกด้านหนึ่งก็คาราคาสังกับสามีเก่าเวินเนี่ยนาน นายจะมาแซงทำตัวสูงส่งอะไร ทั้งที่ภายในก็เป็นไปได้แค่คนชั้นต่ำ ฉันแซงทำเป็นสูงส่ง แล้วไปขวางหูขวางตานายเหรอ ฉันเกลียดใบหน้าของนาย ที่ทำเหมือนมีแค่ตัวนายที่อยู่บนโลกนี้คนเดียว มาตั้งแต่ม.ปลายแล้ว ดังแล้วยังไง เมื่อก่อนก็เป็นรองฉันนี่ นายนี่ไม่เปลี่ยนไปเลยจริงๆ วันนี้นาน นายได้ใจแค่ตอนนี้เท่านั้นแหละ สิ่งที่ฉันสูญเสียไปไม่ช้าก็เร็วฉันจะเอากลับคืนมา คนเดียวที่สนใจว่าจะแพ้หรือชนะ ที่ผ่านมาก็มีแค่นาย ยังอยากอวดอะไรอีกไหม ถ้าไม่มีอะไรแล้ว ฉันขอตัว ฉันมีคนที่ต้องไปรอ หยุดแซงทำเป็นสูงส่งต่อหน้าฉันสักที แกมันก็แค่ไอ้คนน่าสงสารที่เก็บเอาขยะที่ฉันไม่ต้องการไปแล้ว เฉินลั่วอัน นายนี่มันเกินเยียวยาจริงๆ ยะยานเฉิน นายมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เพราะแกวันนี้นาน แกรู้อยู่แล้วว่ายานเฉินอยู่ข้างหลังฉัน เลยหลอกให้ฉันพูดออกมา ยานเฉิน เมื่อกี้ฉันใจร้อน เลยพูดเรื่องไร้สาระออกไป ฉันไม่ได้เจตนาพูดแบบนั้นนะ ฉันคิดว่าหลังจากผ่านอะไรมามากมาย นายจะตระหนักได้ถึงปัญหาของตัวเอง ดูเหมือนฉันจะคิดเองฝ่ายเดียวสินะ ปัญหาของตัวฉัน ฮะ ก็อย่างฉันที่ฉันกลายเป็นแบบนี้ก็เพราะนาย นายคิดว่าไปจากฉันแล้วนายจะเปลี่ยนตัวเองแล้วเริ่มต้นใหม่ได้งั้นเหรอ อย่ามาตลกหน่อยเลย ไม่มีเรื่องง่ายแบบนั้นอยู่หรอกนะ วันนี้นะฉันจะบอกให้นะ กู้ยานเฉินเขาน่ะ เขามันโรคจิตขี้ระแวง สมองมีปัญหา เอ๊ะ พี่หวงจะไปไหนคะ เฉินลู่อาน ในที่สุดฉันก็หาแกเจอ คืนเงินมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ พี่ พี่หวัง แกไม่รับโทรศัพท์ฉันแล้ว คิดว่าฉันจะหาแกไม่เจองั้นเหรอ ถือว่าพระเจ้ายังเข้าข้างฉันจริง ที่ทำให้ฉันได้เจอแกที่นี่ เงินที่ยืมฉันไปเมื่อไหร่จะคืนฮะ เพราะผมจะใช้คืนนะครับ พี่หวัง ขอขอเวลาผมอีกสักสองสามวัน แกคิดว่าฉันจะยังเชื่อแกอยู่อีกงั้นเหรอ ไว้ไว้ผมแต่งเพลงแล้ว ขายได้แล้วก็จะจริงๆนะครับ เชื่อผมสักทีเถอะ ไอหมาขี้ก๊อปอย่างแก มีคนซื้อก็แปลกว่ะ ที่ฉันยอมให้แกยืมเงินตอนแรกก็เพราะเห็นแกความอดความหมดหนทางของแกหรอกนะ ไม่คิดเลยว่าแกจะหน้าด้านได้เงินแล้วหนี ฉันมีวิธีดีๆที่จะทำให้แกสามารถคืนเงินได้นะ คนหน้าตาดีๆ ผิวเนียนๆอย่างแกขายได้หลายราคาอยู่นะ บริการลุงสักสองสามคนก็ได้เงินแล้วไม่ใช่หรือไง ฮะ ไม่ ไม่นะ ปล่อยผม ไม่เอ้ย ฉันจะฆ่าแก นางชั้นต่ำ กล้าทำใบหน้าของฉันเป็นแผล พอเถอะครับ ถ้ายังกล้าลงมืออีก ผมจะแจ้งตำรวจ แกเป็นใครวะ มายุ่งทำซากอะไร ให้ฉันต่อยแกไปด้วยเลยดีไหม ก็ลองดูสิครับ <laughs> น่าสนใจ ไม่อยากเชื่อเลยว่านางชั้นต่ำอย่างเฉินลั่วอานจะมีคนออกหน้าปกป้อง งั้นแกก็มาใช้เงินแทนมันแล้วกัน แกหน้าตาดีกว่ามันตั้งเยอะ ลองแตะต้องเขาดูสิ นี่นี่มันเป็นเรื่องของฉันกับเฉินลั่วอาน ยืมคนอื่น ยืมเงินคนอื่นไปก็ต้องใช้เป็นเรื่องธรรมดา พวกนายอย่ามายุ่งนะ เมื่อกี้แกคิดจะทำอะไร สวยชะมัด หมอนี่แล้วมือยาก ฮะ น่าเชื่อชะมัด เพราะอยู่ในที่สาธารณะหรอกนะ วันนี้ฉันจะปล่อยพวกแกไปก่อนแล้วกัน เฉินลั่วอาน ฉันจะให้เวลาแกมากที่สุดสามวัน ถ้าไม่มีเงินมาคืน ไม่ว่าใครก็ปกป้องแกไม่ได้ เดี๋ยว กู้หยานเฉิน ฉันไม่เป็นไร ให้เขาไปเถอะ อืม ได้ วันนี้นาน แกคิดว่าฉันจะรู้สึกซาบซึ้งหรือไง ที่แกทำแบบนี้ เพราะแกมีกู้หยานเฉินคอยเป็นแบ็คให้เท่านั้นแหละ เฉินลั่วอานน่าจะใช้ชีวิตโดยพึ่งพาใครมันเป็นเรื่องของนาย ฉันไม่สนใจ ฉันก็แค่เห็นว่าคนอ่อนแอกำลังถูกรังแกเลยเข้าไปช่วยเท่านั้น นายจะคิดมากไปทำไม เสี่ยวเนียน พ่อครับ ทำไมพ่อมาเร็วขนาดนี้ล่ะครับ ขนาดฉันเขายังไม่สนใจด้วยซ้ำ ทำไมเขาจะต้องแคร์ว่านายคิดอะไรอยู่ด้วย เฉินลั่วอาน ไปทำตัวเองให้ดีๆเถอะ เจอกันไม่สิ อย่าเจอกันอีกเลยจะดีกว่า ยาน ในที่สุดเฉินลั่วอานก็เข้าใจว่าทุกอย่างได้จบลงแล้ว และมันก็ได้จบไปตั้งนานแล้ว ไม่ว่าจะเป็นวันเนี้ยนาหรือกู้หยานเฉิน พวกเขาต่างก็เลือกที่จะเดินหน้าต่อไป มีเพียงคนที่พ่ายแพ้อย่างเขาที่ยังยึดติดอยู่กับอดีตไม่เดินไปข้างหน้า ฮะ วันนี้มีประชุมไม่ใช่เหรอครับพ่อ การแสดงจะเริ่มหนึ่งทุ่มครึ่ง พ่อกินข้าวเย็นก่อนค่อยมาก็ได้ การประชุมเสร็จไปนานแล้ว เพราะช่วงนี้สภาพจิตใจดีทำให้ร่างกายแข็งแรง การทำงานก็ดีขึ้นด้วย ไว้กลับบ้านคืนนี้พ่อจะต้มบะหมี่ให้กินนะ คคุณพ่อครับ เธอมาทำอะไรที่นี่ อย่าเรียกฉันแบบนั้น ฉันไม่ใช่พ่อเธอ สวัสดีครับลุงเหวิน อย่าบอกพ่อนะว่า ลูกให้เขาเข้ามาน่ะ จะว่างั้นก็ได้ครับ ถ้าให้เล่าเรื่องมันยาว เสี่ยวเนียนลูกจะพลาดซ้ำสองไม่ได้นะ พ่ออาจจะห้ามไม่ได้ เขามาดูการแสดงไม่ได้ แต่เรื่องอื่นพ่อไม่มีทางใจอ่อนแน่ พ่อรับปากกับแม่ลูกแล้วว่าจะไม่ยอมให้ลูกเจ็บอีก ลุงเหวินผมกลับตัวกลับใจเพราะความผิดพลาดในอดีตแล้ว เพราะผมไม่เหมือนเมื่อก่อนแล้ว ไม่เหมือนเมื่อก่อนตรงไหน เธอมีขางอกออกมาเพิ่มหรือไง หรือกลายเป็นคนไม่มีจิตใจกันล่ะ พวกเธอหย่ากันแล้ว ควรรู้ขอบเขต กลับตัวกลับใจไหม เพราะความผิดพลาดในอดีตอะไรกัน ฉันไม่เชื่อ เสี่ยวเนียน เข้าไปในฮอลล์คอนเสิร์ตกับพ่อ เอ่อ ครับ ผม ถ้ากล้าเดินมาก็ลองดู เฮ้ย กู้หยานเฉิน เมื่อก่อนนายทำอะไรลงไปบ้างเนี่ย นายโง่หรือเปล่า <laughs> พี่ชายของเราน่าสงสารจริงๆ เสี่ยวป๋าพี่ชายของฉันถูกพ่อตาเกลียดขี้หน้าซะแล้ว นายพอมีมีวิธีแก้ไหม เรื่องนี้เหรอ เดี๋ยวเขารีบบอกฉันสิ มีประโยคเดียวที่ฉันอยากจะพูด อืมอืมว่ามา เดี๋ยวฉันจะจด สมน้ำหน้าพี่ชายนายแล้วล่ะ นายพูดถูกให้เขาได้รับผลกรรมบ้างก็ดี หลินหลินช่วงนี้ความสัมพันธ์ระหว่างนายกับพี่ชายดีมากเลยเหรอ อืม ก็ไม่เลวนะ ที่จริงที่ผ่านมาฉันไม่ได้เกลียดเขาหรอก แต่แค่อิจฉาเขาน่ะ อิจฉาที่เขาโชคดีกว่าฉัน แล้วตอนนี้ล่ะ ยังอิจฉาอยู่ไหม แน่นอนว่าไม่ เพราะฉันมีนายไงล่ะ เชื่อไหม แต่เขาโดดเดี่ยว <laughs> หนาเนี่ยนะ จะพูดอะไรก็หัดคิดก่อนบ้าง โอ้ยเจ็บนะ ทำฉันเจ็บแล้ว คืนนี้ต้องชดเชยให้ฉันนะ งั้นก็ต้องกลับบ้านก่อน ไปกันเถอะ ฟ้าเริ่มจะมืดแล้ว ถึงบ้านแล้ว เดี๋ยวฉันทำของอร่อยให้กิน อืม ภายในฮอลล์คอนเสิร์ต ทำไมถึงได้มานั่งข้างกันล่ะเนี่ย ลุงเหวินครับ คือเรื่องที่นั่งผมไม่รู้เรื่องจริงๆนะครับ เป็นแค่เรื่องบังเอิญจริงๆ บังเอิญจริงๆ คุณช่วยให้เวลาผมอธิบายสักหน่อยได้ไหมครับ ฉันไม่มีเวลา เอ้ยดูเหมือนลุงเหวินจะเกลียดเรามากจริงๆ ไม่ยอมพูดอะไรกับเราเลย เฮ้ย เสี่ยวเนียน วันนี้ลูกสดีแสดงได้ดีมาก ไม่คิดเลยว่า หลังจากผ่านไปหลายปีพ่อยังจะมีโอกาสได้ฟังเพลงของแม่ในการแสดงสดแบบนี้ ถ้าแม่ยังอยู่คงจะดี แม่เขาต้องภูมิใจในตัวลูกมากแน่ๆ พ่อครับ การแสดงครั้งนี้เป็นของขวัญที่ผมมอบให้กับพ่อแม่ ดีดีดีขอบใจนะ ขอบใจนะลูกพ่อ นี่เป็นของขวัญที่วิเศษที่สุดที่พ่อเคยได้รับเลย เนี่ยนั้น ดอกไม้ให้นาย ขอบ เราไม่ต้องการ ลุงเหวินครับ ผมไม่ได้มีเจตนาร้ายจริงๆ ผมแค่อยากแสดงความยินดีกับเนี่ยนานเท่านั้น กู้หยันเฉิน ตอนนี้ในฮอลยังมีผู้ชมอยู่เยอะ ฉันไม่อยากให้เกิดปัญหาที่ไม่จำเป็น พ่อครับ เก็บความหวังดีของเธอกลับไปซะ ถึงเสี่ยวเนียนจะให้อภัยเธอ ฉันก็ไม่มีทางให้ยอมให้เธอเข้าใกล้เขาเด็ดขาด ผมเออเสี่ยวเนียน พอดีที่บริษัทเกิดเรื่องนิดหน่อยเลยมาช้าน่ะ ขอโทษนะ นายมาทำอะไรที่นี่ ไม่เจอกันนานเลยนะ ถางซัว ดอกไม้ช่อนี้ให้นาย ทั้งต้องฝึกเพื่อการแสดงแล้วยังต้องดูแลจัดการสโมสตูดิโอ ขอบคุณนะ ไว้ฉันเสร็จงานแล้วจะเรียกกลับไปช่วย ไม่เป็นไร เพื่อนร่วมงานในสตูดิโอก็ช่วยแบ่งเบาฉันได้หลายอย่าง ว่าแต่นายเถอะ ฉันรู้เรื่องของชีเย่กรุ๊ปจากในข่าวแล้ว มีอะไรที่ฉันพอช่วยได้หรือเปล่า เสี่ยวซัว ถ้ามีอะไรให้ช่วยก็บอกลุงได้นะ ไม่เป็นไรครับ ผมยังรับมือได้ ทางซัว ฉันมีเรื่องอยากจะคุยกับนาย ประธานกูน่าจะคุยอะไร ถ้าฉีเย่ต้องการความช่วยเหลือ นายมาหาฉันได้ทุกเมื่อ ฉันไม่ได้มีเจตนาอะไรแฝงนะ แต่หยวนเฟิงขอฉันไว้ ฉันรู้ว่าเขากำลังคบกับพี่ของนาย ฉันก็แค่กำลังช่วยเขาเท่านั้น เข้าใจแล้ว ขอบคุณสำหรับความหวังดี แต่ฉีเย่ยังไม่ได้ตกต่ำถึงขั้นที่จะรับมือไม่ได้ กู้หยานเฉินคิดจะทำอะไรกันแน่ เปลี่ยนไปเป็นคนละคนเลย แล้วทำไมเขาถึงได้ มาดูการแสดงของเสี่ยวเนียนได้ หรือว่าเสี่ยวเนียนจะให้อภัยเขาแล้ว เมื่อก่อนเขาไม่เคยสนใจความรู้สึกของใครเลย ทำไมอยู่ๆ ตอนนี้ถึงได้คำนึงถึงสถานการณ์ของถังซัว ผม ผมขอตัวก่อนนะครับ ลุงเหวินเนี่ยหนานเดินทางกลับดีๆนะ กลับดีๆ ลานจอดรถชั้นใต้ดิน สุดท้ายก็ไม่ได้มอบดอกทานตะวันให้เนี่ยนาน เอ๊ะ การจีบใครสักคนทำไมมันยากแบบนี้นะ ที่ทุกคนรักคือภายนอกของตระกูลกู ถ้าวันหนึ่งเราทิ้งทุกอย่างที่มีไป พวกเขาก็จะจากเราไปเหมือนกัน มีแค่เนี่ยหนานที่ไม่เคยให้ความสำคัญกับสถานะของตระกูลกู้ของเรา เฮ้อ คนที่เขาเกลียดก็คือเรา เมื่อคิดถึงสิ่งนี้แล้วอนาคตดูมืดมนยิ่งกว่าเดิมเสียอีก รถของถังซัว เร็วเข้าระวังอย่าให้ถูกจับได้ เลขาโทมนะ ฉันขอตัวกลับบริษัทไปจัดการก่อนนะ เสี่ยวซัวถ้าบริษัทมีปัญหาไม่ต้องปิดบังลุงหรอก เธอช่วยเสี่ยวเนี่ยมาตั้งเยอะแล้ว ลุงจะพยายามช่วยเธอด้วยเหมือนกัน ถังซัวอย่าสู้คนเดียวสิ ถ้าเหนื่อยก็กลับมาพักที่สตูดิโอทุกคนเป็นห่วงนายนะ อืม ฉันรับมือไม่ไหวจริงๆ ฉันจะมาขอให้ช่วยนะ ไม่ต้องห่วง เสี่ยวเนียนทัวร์คอนเสิร์ตหลังจากนี้เกรงว่าฉันคงไม่ได้ไป ขอให้นายประสบความสำเร็จล่วงหน้าแล้วกันนะ อืม ฉันจะพยายามนะ นายเองก็ด้วย เอานะ ฉันไม่เป็นอะไรจริงๆ ฉันต้องไปแล้ว บาย เด็กคนนี้โตขึ้นมากจริงๆ ไม่เลวไม่เลว หวังว่าฉีเย่จะผ่านวิกฤตนี้ไปได้ ลานจอดรถ มาแล้วมาแล้ว เด็กนี้ยุ่งกับใครไม่ยุ่ง มาทำให้นายท่านไม่โกรธ สมน้ำหน้าแล้วล่ะ เหล็กแตกแบบนี้จะตายไหมนะ เรื่องนั้นไม่เกี่ยวกับพวกเราซะหน่อย เราแค่รับเงินและทำตามหน้าที่ ถ้าเกิดอะไรขึ้นจะมาเอาเรื่องกับพวกเราก็ไม่ได้ ตระกูลโมนี่โหดชะมัด หมอนั้นไปทำอะไรไว้นะ ถึงได้ทำให้นายท่านโมเกลียดขนาดนี้ เออ ประธานถังถึงไหนแล้วครับ นักลงทุนบอกว่าถ้าวันนี้ไม่ได้เจอคุณ พวกเขาจะนอนที่บริษัท ผมเกลี้ยกล่อมยังไงพวกเขาก็ไม่ฟัง พวกเขารอร้องเรียนให้เราชดเชยเท่าเดียว บอกพวกเขารออีกสิบห้านาที อีกสองไฟแดง ฉันก็จะถึงแล้วล่ะ ครับครับ งั้นเร็วๆด้วยนะครับ เฮ้ย ทำไมเบรกใช้ไม่ได้ล่ะ เสียเหรอ แม่ฮะ รถคนนั้นไม่ปฏิบัติตามกฎจราจร อ้าโรงพยาบาล ห้องผ่าตัด คุณลุง คุณป้า ทางซั่วเป็นยังไงบ้างครับ มาแล้วเหรอ เสี่ยวเนียน หมอบอกว่าขึ้นอยู่กับโชคเท่านั้น พวกเขาจะพยายามอย่างดีที่สุดเพื่อรักษาขาของถังซั่วไว้ รักษาขาไว้หมายความว่ายังไง หมอบอกว่าโชคดีที่ช่วยเขาได้ทันเวลา ไม่อย่างนั้นอย่าพูดถึงขาเลย แม้แต่ชีวิตก็คงไม่รอด ทำไมเสี่ยวซั่วของแม่ถึงได้น่าสงสารขนาดนี้ อืม ทำไมพระเจ้าต้องทำแบบนี้กับเขาด้วย ปกติถังซั่วขับรถนิ่มมากเลยนะครับ ทำไมถึงได้เกิดอุบัติเหตุได้ มีรายงานอุบัติเหตุออกมาหรือยังครับ ยังอยู่ในระหว่างสืบสวนน่ะ คุณป้าครับ ถังซั่วต้องไม่เป็นไร เราต้องเชื่อในตัวหมอและเชื่อในตัวถังซั่วด้วยนะครับ คุณป้าจะต้องสู้ๆ จะถอดใจไม่ได้เด็ดขาด ฉ-ฉันจะพยายามจ้ะ ฉันจะไม่ถอดใจ เกิดเรื่องกับลุนซวนแล้ว ขอแค่ซั่วๆปลอดภัย ขอแค่เขาปลอดภัย ฉันยอมทำทุกอย่าง เออ การผ่าตัดสำเร็จไปได้ด้วยดีครับ หมอคะ เสี่ยวซั่วเขาฟื้นหรือยัง หมอครับ ขาของลูกชายผมเป็นยังไงบ้าง รักษาไว้ได้ไหมครับ เราจะเข้าเยี่ยมเขาได้เมื่อไหร่หรอครับหมอ ตัวอย่างตอนต่อไป ตอนต่อไปพี่กลับมาแล้ว เสี่ยวซัวน่าเป็นยังไงบ้าง หลุนซวน โปรดติดตามตอนต่อไป